สวัสดีค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลุยหาเห็ดขมต่อเด้อค่ะเด้อนี่
ไม่กินเหรอ
ต่อจากถัดๆมา บ้านสร้างบ้านนี้บ้านยางบ่อพิรม โอ้ยทางพุ่นเพิ่นก็แยกย้ายไปทางพุ่น หาไกลๆทางเพิ่นว่า
ลงดีๆเด้อหมื่นเด้อ
หมื่นจักหมื่นจักแสนแล้วกิ่งลงเลยเด้อยายกับตา
เคยหมื่นแล้วได้ทางนั้น
เจ้าแล้วนี่คอยเก็บมา
สวัสดีค่ะ เออไป มันมัน สำหรับคลิปนี้ก็สิร่วมเลยเด้อค่ะพี่น้องร่วมทั้งเก็บเห็ดทั้ง หาหน่อไม้ เพราะว่าแถวนี้หน่อไม้สิหลาย้
อุ ย
ยังอ่ะ
มันต้องเข้าปองพุ่น
นะ
มันจังเอาไง
เริ่มหน่อแรกค่ะพี่น้อง
โอ้
งาม
เออ
โอ้ โอ้ ป้าดหน่อ อีพ่ออีแม่ ใหญ่บวบอัน เต็งตึง มีแต่หนอ งามงาม เขาบอกจะได้เกาะหนองามงามไหม
น้องงามๆนี่แหละ
ตี
วางได้อีก
มีแต่หนอ
โอ้ย
ประเดิมเลยกัน ปีพอ นี่เปิดแฟต
อวบเอ
แล้วเจอก็
อ
ถือยาหมอง
เออ เออ
มาด อวบเลยค่ะพี่น้อง
นี่อีกนอหนึ่ง
ใส่ หันมาข้างหลัง
ตามจริงนอสำนีเด้อพี่น้อง
ใส่
พอดี แกะออกแล้วก็ พอดีคำมันคือปาดยากแท้
เอาอ่อนๆ อืม <laughs> ผู้ใดเหยียบเขียด <laughs> โอ้ยมันมันเป็นอันนั้น
บ่เป็นหยังนี่ได้อยู่
ได้กินได้อยู่
นี่
หลอดออกไปแบบนี้ เหลือผู้ขา อืม อืม
โอ้ยมีหอดเห็ดเผิงขม
ไหนอยู่ใส่ล่ะ
นี่เด้ขางหน่อไม้นี่เด้ เพิ่นนังเหี่ยวแล้ว
ข่อยสิมื่นแล้วอยู่พังกระแท่ หลายหลายแห้งหน่อใหม่ เอาออกมาเมื่อกี้ถามเจ้าทินเพิ่นถามว่าหน่อใหม่หยัง ก็หน่อใหม่หน่อใหม่ <laughs> เพิ่นมาเลี้ยงงัว
หน่อไม้ป่าพุ่นติเนาะ
แม่นบ่
เอออาจจะแม่นหรือว่า
อาจสิแม่น <laughs> ฮู้แต่ว่าหน่อใหม่เพิ่นนะ
ได้แล้วได้แล้ว
เอามาโยนออกมาเลย อืมมันแต่หน่องามๆ มันเป็นหน่อไม้ไผ่ป่านั่นแหละ
เมื่อยไม่เมื่อยเอาหน่อใหม่นี่ ยากครับ
แมนค่ะ
เสือเกาะยางขาดมืด
ค่ะ
ยากว่ะ
ไหนค่ะ หายากหาไปเรื่อยๆ ใส่ใส่โอ้
อืม ของ
สะอื่นสะอ่อน
ของง่ายๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอืม
นี่ตัดเอาเลยพี่น้องบ่ต้องไปขูดเอา นี่มันสิพอดีค่ำเป๊ะเลยปอกเปลือกมันออกนี่ นี่ แห้งพอดีเลย
มา
เอาเฮ้ย
บางนอก็บ่ได้ดุดไปนำ
อ้า
กันใจดุดกันใจตัด นองามๆประทับใจแห้งค่ะสำหรับ หนอใหม่มื้อนี้ เลย ปอนนะ พูดอีกนอหนึ่งอยู่กลางๆ ไม่ซ้ำนี่แต่สองคำ นี่ ผู้ใดอยากเห็นคลิปสาวเจ้ย หาหน่อไม้สับหน่อไม้ได้เห็นแล้วค่ะพี่น้องแบบเต็มๆเลย ปล่อยเรียนลงมาโหลด ผ่านลงไปผ่านไปข้างหลัง อันตัวนี้บ่ได้ตีนี่
บ่เอาบ่เอาตัวนั้นบ่เอา
ตี หลายอยู่ค่ะพี่น้องข้างในสองสามหน่อบ่สามารถหมุนเข้าไปเอาได้ พอเหลือสองหน่อ พูนสายมือ
เห็นเนี่ย น้ำเลย
อ๋อดูดเข้าไปนำบ่ได้ เออ
คือปวดอะไรเนี่ย
เดี๋ยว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 
ฮะ
เดี๋ยว
เออโอ้ยมันก่อหนังหัว โอ้ย
นอนี่นอสูง
อุ้ย
เออกระเสียงหักนอใหม่แล้ววังนึงนั่น
อืม บ่ท่านไหนมีผู้ใดทวงเลยล่ะเออโอ้โห ศอก
เอาส่วงปลายปลาย
แม่นครับ นี่ก็สิได้ช่วง
ก็ไผ่หลายแห่งเนาะ
อ๋อ หลายครับ
อาดไม่ได้เนาะนี่
ปล่อย แบบนี้ละดีแล้ว มันนี่อันนี้เป็นกอขึ้นเป็นล่ำขึ้นมานี่นอก็สิออกจังซี่มานี่ นี่ รับประกันอ่อนทุกหน่อครับผม มันอยู่บ่ฮอด
ต้องเมบ
โอ้ย โอ้ยอุ้ย เข้าก็ว่างบ่ได้มีแต่หนามปาด
สุด เอื้อม
โอ้ โอ้ต้องใจรักอีดีเด้อนี่พี่น้องจังสิได้นี่ มองสันติ บ่อยากบ่กิน โอ้ย เอ้ย
<laughs>
เอา
ไหน
อย่าปอกนะเปลือก มื้อนี้ ยำกินเบิดเลย
นี่จักหนอ สี่หนอ
นอนน้อย
หนอหนอ
นอนน้อยแต่ก็แซ่บ นี่ นั่น จังสั่นว่าอู
สอบหล่มไปทาง้อื่น
น่ะ ฉลาดตัว
อืม นั่น
เดหน้าเขามาแล้วนี่ถกขึ้นบ่ได้เด้พี่น้อง ต้องแซ่ไว้จังซี่งวกหน้างวกหลังบ่ได้เด้นี่หนาม
อุ้ยหนอเสียบเสียบ
อืม เอ๊ะ
หัว
อึ๊บ
อุ้ยอีกหนอหนึ่งผุนกำลังอันนี้แหม
อันนั้นบ่เอาอันนั้น
เอาบ่ได้
อันนั้นยอม
เจ้าได้แต่ตัวนี้แหละ
ครับ
อันนี้ได้อยู่ประมาณสามคำ
อืมผู้ใดกินปมกับคำเดียวเท่านั้นล่ะนี่ นี่
แขวดีๆ
แม่นแซ่บเด้นี่
อู้ยอีกหนอหนึ่ง อุ้ยมือจนสั่นเลย หนอจะสีได้บ่
ได้ครับ
หัว
อุ๊ย โอ้ยบัดได้แท้มันขาดแล้ว
อ่ามักหนอจังซี่นะ
อืม
อืม
มันก็น้องสิว่ามันแซ่บ โอ้ย จังซี่นะ
อืม
อันนี้คำหนึ่งอีหลีนี่
จ้าเอ๋ อืม
อีหยัง
<laughs> พอแล้วค่ะพี่น้องสำหรับคลิปสับหน่อใหม่ คลิปนี้เนาะมีแต่หนออ่อนๆเลยนี่มีแต่หนอเตา เขาเอิ่นหนอเตาบ่ดอก
น้อใหญ่นี่ล้นกระตาเด้นี่
แม่น พอได้กินได้ยากอยู่ค่ะ ลาไปก่อนเด้อค่ะสำหรับคลิปสับหน่อไม้ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ด้วยค่ะเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องรักษาสุขภาพลำๆรวยๆกันสุขุสุขคน สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
อืม